ครับคุณล้อมพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเอ่อวันนี้ผมนะครับ Paperman นะครับมาส่งมอบใบสนหนึ่งให้กับคุณล้อมพงศ์นะครับบริษัท Dexter Enterprise นะครับเรามา interview Big Boss ของของ Dexter Enterprise ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทีวันเนี่ยมีมีแผนยังไงบ้างกับเกี่ยวกับ Product เครื่องมือแพทย์ของบริษัทครับ
อ๋อครับผมก็เราตั้งใจว่าจะนำเข้าเครื่องมือแพทย์นะครับอ่าอย่างเช่นผ้าอ้อมเงี้ย
ผ้าอ้อมนะครับ Diapers นะครับ
ใช่ครับผมเพื่อที่จะนำเข้ามาตีตลาดในไทยนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ผ้าอ้อมตอนเนี้ยมีราคาที่เบอร์หนึ่งและเบอร์สองอ่ะเขาตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงครับเราอยากให้คนไทยได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ในราคาที่ไม่ได้แพงมากครับ
โอ้โหเราเจอพ่อพระตัวจริงแล้วนะครับ
เราก็ <laughs> ครับผมแล้วก็ตั้ง
เห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับพ่อพระนะครับก็ดีนะครับถือว่าเอ่อเอ่อประเทศไทยหรือคนไทยได้มีโอกาสใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพแต่ในราคาที่ที่ที่ไม่แพงมากนะจริงไหมครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองในตลาดตอนนี้เขาได้ตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
อ๋อ อืม โอเคเราไม่พูดถึงแบรนด์นั้นแล้วกันนะโอเคครับ
ใช่ใช่ครับผม
งั้นก็งั้นก็จะเป็นอีกอีกอีกทางเลือกหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับเอ่อ
ใช่ครับผม
Dexter Enterprise นะครับเอ่อขอเอ่อสอบถามนิดนึงกับการบริการของ Pepperman หรือหรือนักล่าค่านมลูกนะครับหรือ Thai interCorp เนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการบริการครับ
อ๋อครับผมก็มี service ที่ดีครับแล้วก็มีการติดต่อทางบริษัทโรงงานให้เราเดินเอกสารให้ค่อนข้างดีครับผม
ทราบว่าทราบว่ามีการ compare ตั้งสิบบริษัทใช่ไหมตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ครับผมเพราะว่าอ๋อตอนแรก
มี
compare ไว้สิบบริษัทครับแต่ว่า
เอ่อพวกเอเจนซี่ใช่ไหมแบบแบบไทย interCorp อืม
เอเจนซี่ไว้สิบบริษัทเลยแต่ว่าเราก็ได้เลือก
อืม
interCorp ครับ
เหตุผลอะไรครับถึงเลือก Thai interCorp ครับ
อ๋อเพราะว่าเขามีการให้ความมั่นใจกับเราที่ค่อนข้างสูงอะครับว่าใช้บริการก่อนแล้วจ่ายเป็นทีหลังร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อคือไม่ต้องมีมัดจำ
<laughs> ใช่ครับผมแล้วก็
อืม
ที่ว่าที่ชอบเลยอีกเรื่องหนึ่งก็เพราะว่าเขาจะติดต่อกับทางโรงงานดีลโรงงานให้เรา
อืมฮึ
อย่าง อ่าบริการครบเลยครับ
โอเคยังไงก็ถือว่าได้โอกาสดีได้ร่วม business กันนะครับคุณล้อมพงศ์ครับ
ได้ครับผม
โอเคนะครับแล้วเรา
ครับก็ขอบคุณครับ
ยังไงก็ไว้ไว้ดูในอนาคตของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่า Dexter Enterprise เราจะก้าวไปยังไงบ้างนะครับแล้วเจอกันอีกครับท่านครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ